สวัสดีค่ะทุกคน ฉันเป็นวิทยากรชื่อวลัย การอบรมนี้จะสอนเกี่ยวกับวิธีการใช้อุปกรณ์ GOT อันดับแรก GOT คืออะไร GOT ย่อมาจาก Graphic Operation Terminal ซึ่งเป็น HMI แผงหน้าปัดแบบสัมผัส ผลิตโดย Mitsubishi Electric GOT เป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ เพื่อทดแทนแผงควบคุมตัวจริง โดยควบคุมสวิตช์ไฟ มิเตอร์ และอื่น ๆ ด้วยการจัดเรียงรายการเหล่านี้ผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ ซอฟต์แวร์พิเศษถูกนำมาใช้ เพื่อสร้างการจัดเรียงหน้าจอตามที่ต้องการ ผลที่ได้คือ ลดการเดินสายไฟของฮาร์ดแวร์ลงได้อย่างมาก ตัวอย่างเช่น แม้จะทำการเปลี่ยนข้อมูลจำเพาะในสายการผลิต สิ่งที่จำเป็นต้องทำการเปลี่ยนแปลง มีเพียงแค่การกำหนดค่าหน้าจอในซอฟต์แวร์ วิธีนี้ช่วยขจัดความจำเป็นในการเดินสายไฟใหม่ทุกอย่าง ทุกครั้งที่เกิดการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ยังสามารถกำหนดค่า terminal หลาย ๆ จุด ให้แสดงอยู่ในหน้าจอเดียวกันได้ การใช้ GOT ทำให้เกิดประโยชน์เหล่านี้และอื่น ๆ อีกมากมาย GOT ถูกใช้งานในหลาย ๆ ที่นอกจากโรงงาน ตัวอย่างที่ใกล้ตัวคือ เครื่องขายตั๋ว แผงหน้าปัดป้อนหมายเลขระบุตัวตน เครื่องชำระค่าจอดรถอัตโนมัติแบบหยอดเหรียญ การอบรมนี้จะสอนเกี่ยวกับวิธีการใช้งาน GOT และสร้างหน้าจอ ซึ่งแบ่งออกเป็น 5 บทหลัก บทที่ 1 การใช้งาน GOT บทที่ 2 ซอฟต์แวร์ออกแบบหน้าจอ บทที่ 3 การสร้างโปรเจกต์ บทที่ 4 การโอนถ่ายโปรเจกต์ บทที่ 5 การซ่อมบำรุง GOT เรามาเริ่มกันได้แล้ว